สามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้
เดินทางเข้ามาทำการส่ง
กีฬาสาธิตนะครับ
time card นะครับสำหรับเทิร์นวันเพน
ของรุ่น Adventure นะครับ
ทำการแข่งขันเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเอ
บน track ของ Top Notch Park นะครับ ตรงนี้นะครับ
ที่สอง
ก็มีรถ ครับห้าร้อย
จากนี้ไปนะครับเทิร์นวันเพน
Honda ซี บี
จะทำการลงแข่งรุ่น
กับ V-Strom นะครับตรงนี้นะครับเรามาดูนะครับ
Adventure ไป เอารถทำการจอด parc fermé
สตาร์ทเหมือน นั้นเลย เหมือน Enduro เลยนะตรงนี้นะครับปล่อยคู่นะครับ ตรงนี้
ไป รับชมดูครับเทิร์นวันเพนครับ
ต่อเลยครับ
มาเทิร์นวันเพนบอกขอต่อเลย
มันนานไอ้ตรงนั้นน่ะมันคิดนานน่ะ
ไหน
ไอ้ตรงนั้นคิดคะแนนน่ะมาถึงตั้งนานแล้ว
เทิร์นวันเพนบอกว่าขอลุยต่อ
ไม่เป็นไรยังยังไม่ได้รีบหรอกให้พักไปก่อน
สลับ Adventure นะครับ
เดี๋ยว
รถใหญ่ ช่างเทิร์นบอกขอต่อเลยครับแรงเหลือ
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวกำลังเตรียม track อยู่ อ่าเช็ครถได้เลย
เอาเต็มที่ครับเอาทำการเช็ครถครับช่างเทิร์น รับชมดูครับฝีไม้ลายมือ
เอฟสองเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างมันดี
กูมันดีครับ มันดีครับ
ช่างเทิร์นกับช่าง
ใช่ไหม เดี๋ยวต้อง
มันดีแต่มัน
ทนนะครับ
ต้องเราจะ
อันตรายตรงท่อน้ำฝุ่นมันเยอะ
อ้าว
มองมาเร็วมันมองไม่เห็น ป้ายอะไรก็ไม่ป้ายมันก็มองไม่เห็นแล้วแหละมันฝุ่นแดง
เรามาเร็ว
ครับ
เร็ว เดี๋ยวไปซื้อไอ้สามต่อสนุกไหมพัง
มันครับ อันนี้ไม่ต้องเยอะได้ไหม
มาเลยลงมาเลยนะไปตามแอโร่สีน้ำเงิน
ต่อไปแล้วมาชมครับ Adventure ครับ
อ่าครับ
ปื๊ดปื๊ดวิ่งมาตามนี้นะ
เทิร์นวันเพน
มาลงบ่อทรายแล้วขึ้น
กับช่างทน
อ่า
เนินสามลูกนี่ลงอ้อมหัวช้างอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ไปตามแท็กนี้แอโร่สีน้ำเงินตัวนี้เขาเคลียร์ละไปวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นี้มา
ถึงเวลาแล้วครับผมที่สุดของความมันครับ Adventure เดินทางมาไกลครับสำหรับ ช่างทน และช่างเทิร์นวันเพน สามรอบสนามกับความมันครับ
ครับ
อีกสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวเราก็
จะทำการปล่อยตัวนะครับทำการแข่งขันที่จังหวัดเชียงราย
ยี่สิบนะ
เอสจี เอฟ เอ็น Enduro Thailand Championship สองพันยี่สิบ
ยี่สิบนะ สิบเก้าเตรียมพร้อม
นะครับสนามที่สอง กับรุ่น Adventure ครับ
ครับก็เดี๋ยวจะเป็นกีฬาสาธิตนะครับ ของ รถ Adventure การนะครับ ใครจะ
เริ่มทำการแข่งขันครับผมสลับ
เกิดกว่ากันนะตรงนี้นะครับ
Adventure สามสิบวินาทีครับผมเริ่มทำการแข่งขัน Adventure เทิร์นวันเพน กับช่างทนครับ สามรอบสนาม สามรอบสนามนะครับ เดินทางมาไกลนะครับ เอาตัว
Adventure อ่าดูนะดูนะพักนะพักพัก อ่านะครับ
เทิร์นวันเพน มาแล้วครับช่างเทิร์น กับช่างทน เข้าแถวไปแล้วนะครับสำหรับ
อ่านะครับมาดูนะครับตรงนี้นะครับ
Adventure ครับผม โช้คอัพเคร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโช้คอัพเคร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปลุยไป ช่างโทนนะครับ ตอนนี้นะครับเทิร์นวันเพนนะครับนำโดไปเลย สัตว์ยาวๆครับทางของแกล่ะ เทิร์นวันเพนครับรอบใหญ่ๆ นู่นแหละครับเห็นแต่ฝุ่น เทิร์นวันเพนครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ ยาวๆ ตอนนี้ช่างโทนนะครับออกมาแล้วนะครับเลาะป่าออกมาแล้ว กำลังอยู่ในดงหญ้าครับ ช่างทน ไปครับยาวๆช่างทน ยาวๆเลย ต่ออ่ะ รับชมดูครับเทิร์นวันเพน มาแล้วครับเทิร์นวันเพน ลงเวลาครับสามรอบสนามสำหรับเทิร์นวันเพน สายของแกเลยนะครับสำหรับเทิร์นวันเพน ไปแล้ว ตอนนี้นำลิ้วไปเลยนะครับสำหรับเทิร์นวันเพน ควบไอ้ยักษ์ครับ เสียงนี่กระหึ่มอะ ลงไปด้านล่างแล้วครับ ช่างทนมาแล้วนะครับช่างทนเปิดเลยลูกพี่ ช่างทนไป ช่างทนไปแล้วนะครับ ช่างเธออยู่ด้านล่างครับลากยาวๆเลย เทิร์นวันเพน นู่นแหละครับเสียงคำรามอยู่ด้านล่างเนี่ย เปิดยาวๆ เสียงแกเนาะ นู่นนะครับไกลรีบๆตาเนี่ยแหละครับ ตาเทิร์นครับ ได้ยินแต่เสียง เสียงมาแล้วนะครับช่างเทิร์นวันเพ็ญ เขารอบที่สองครับรอบสุดท้าย ยาวๆเลยแก มาแล้วครับช่างทนอีกหนึ่งรอบสนามครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เป็นไงบ้าง
ไปรู้ครับอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ
อ่าไปเลย
ไปไปเลย อีกหนึ่งรอบสนามนะครับ สลับรุ่น Adventure
ติดแล้ว
เสียมาแล้วครับรอบสุดท้ายครับเทิร์นวันเพน รอบสุดท้าย เข้ามา เข้าแซงไปที่เรียบร้อยครับผมสลับเทิร์นวันเพนสามรอบสนามครับ Adventure
ติดไหมนะ
สบายไปรู้ไหมครับ เทิร์นวันเพน เข้ามาแล้วช่างทนรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย ช่างทนเข้ามาแล้ว ตีครับผม โอเคเข้าจอเลยพี่เข้ามาข้างในเลยนู่น เสียไปที่เรียบร้อยครับผม สลับ Adventure ครับ